สวัสดีครับ ตอนนี้มันมีประเด็นของสังคมใช่ไหมครับ เกี่ยวกับเรื่องการเมือง คุณเคยได้ยินคำว่าล้มเจ้าไหม ล้มเจ้าอ่ะ ก็คือล้มล้างระบอบการปกครองกษัตริย์นั่นเองระบบกษัตริย์ ผมเป็นคริสเตียนมา10 กว่าปีแล้วแล้วไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้ล่ะแต่ผมจะเล่าถึงพระพรเรื่องนี้ให้ฟัง ตอนสมัยผมเป็นทหารอยู่หน่วย ราชวัลลภร.1 รอตรงดินแดง ผมห้อยไม้กางเขน รูปนั้นก็ยังอยู่ ผมห้อยไม้กางเขนผมจะเล่าสั้นๆด้วยความถ่อมใจนะแล้วผมคิดถึงทหารเพื่อนนั้นเพื่อนคนนั้นจริงๆแล้วเขา ก็บอกว่าที่หน่วยก็มีอยู่คนนึงเป็นคริสเตียนก็เคยพาไปโบสถ์ก็เห็นผมก็บอกถามผมคริสเตียนเหรอผมเหนื่อย ผมเลย เอาเสื้อเขียวๆของผมอ่ะขึ้นมาเช็ดหน้าผากผมออกไปวิ่งมา แล้วเขาเห็นสร้อยประคำไม้กางเขนสีทองทองคำแท้ของผมผมบอกใช่ เพื่อนผมคนนั้นชื่อออฟเขาบอกว่าจะพาไปหาหมู่จอร์จ หมู่จอร์จนิสัยดีมากจริงๆเขาชื่อว่าเขาให้ผมเรียกพี่จอร์จแต่ด้วยความเป็นทหารที่ถูกมาเนี้ยก็บอกให้เรียกพี่ จะได้สนิทกัน นะ ก็เลยได้พบกัน พี่จอร์จเนี่ย ก็รับใช้นายด้วยกันเนี่ยอยู่กับจ่าสาธิต นะร้อยไหนผมจำไม่ได้แต่เรารู้จักกัน ก็นายคนเดียวกันอ่ะนายคนนี้ก็บอกเขารู้กันทั้งกรมว่าใคร นะจ่าสาธิตก็รู้นะก็เคยไปใต้ด้วยกัน กับจ่าสาธิตหมู่จอนะก็มาเล่าให้ผมฟัง คือเรื่องมีอยู่ว่า เมื่อตอนปี49การรัฐประหารเนี่ย ในกรมของหน่วยนี้นะ อันนี้ผมถือว่าเป็นความลับราชการทหารผมถือว่าเป็นพระพรซึ่งกันและกัน ไม่ใช่เรื่องที่เสียหาย ในหน่วยนะบอกว่าที่คริสตจักรแห่งหน้ามีการล้มเจ้า ให้10 ตีท่านเนี้ยหมู่อะไปดู ไปสืบหาข่าวมาให้ได้ เขาก็มาเล่าให้ผมฟังตอนนั้นผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะไม่รู้อะไรมันคือล้มเจ้าอะไรของมันวะ แล้วหมู่คนเนี้ยก็ไป นะมีรอยสักเต็มเลยมีตัวอีตรงเนี้ยผมจำได้แล้วก็มีรอยสักเราก็คุยกัน นะมารับผมที่บ้านนายไปด้วยกัน เขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนช่วงนั้นก่อนที่ผมจะเข้ามาจำที่เนี่ย พี่ไปที่นั่นแล้วก็รับเชื่อที่นั่นก็เพราะเรื่องเนี้ย ก็ในหน่วยบอกกันมาว่าที่ให้เข้าไปสังเกตการที่คริสตจักรความหวังกรุงเทพ นะ มีการล้มเจ้าเกิดขึ้น แล้วผมก็ทำพี่ผมก็ตลก แล้วเขาก็ไปรับเชื่อเช่นนั้นแล้วนะถ้ามีคริสเตียนท่านไหนมีคนถูกถามว่าเฮ้ยโบสถ์นั้นโบสถ์นี้ล้มเจ้าหรือเปล่าคุณบอกเลยว่าล้มเจ้าแล้วคุณก็พาเขาไปรับพระคุณพระพรที่คริสตจักร ทำให้ผมตอนนั้นทำให้ผมเปิดหูเปิดตานะผมจะเล่าสั้นๆผมไปรู้จักคริสตจักรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นะแล้วก็มี สาวๆมาชวนผมไปอยู่โบสถ์นะพี่เลี้ยงผมไม่เห็นด้วยนั้นผมอยู่แบปติสต์คริสตจักรนิมิตใหม่ ผมถามพี่เลี้ยงว่าผมย้ายไปอยู่โบสถ์นั้นดีไหมพอดีมีเพื่อนมาชวน มีสาวๆมา ชวนผมไปกินข้าวไปอะไรทำดีผมมากเลยแล้วหมู่จอร์จดีกับผมมากดีกับพี่น้องรอบข้างเลย นะ หมู่จอร์จไปสืบหาข่าวว่าใครล้มเจ้า ล้มเจ้าในโบสถ์ความหวังกรุงเทพตอนอยู่คลองเตยตอนที่ยังโบสถ์ยังไม่แตกแยกจากกันนะ ก็พาแล้วก็มาเล่าให้ผมฟังแล้วก็พาผมไปด้วยผมเป็นคริสเตียนอยู่แล้วล่ะแต่ผมก็ไปเปิดหูเปิดตา แทบย้ายโบสถ์ตอนนั้นก็ดีเป็นใหม่ๆคิดถึงพี่จอร์จแล้วเราจากกันครั้งสุดท้าย ผมเจอพี่เขาตอนเราแยกออกมาอยู่กับอาจารย์ธนนท์ที่ สถานีรถไฟหัวลำโพง แล้วพี่จอร์จบอกว่าพี่ไม่ไหวแล้ววะเต้พี่เบื่องานราชการทหาร อ้าวพี่เอาไงอ่ะ เดี๋ยวพี่ขายตรงไปด้วยตอนนี้พี่มีรถคันนึงแล้วพี่พอละ พี่มีรถมาสด้าคันสีขาวผมจำได้นะหมู่จอร์จตัวเล็กๆเท่าผมนี่แหละ คุยกันผมจำหน้าเขาไม่ค่อยได้จำสัญลักษณ์รอยสักที่คอเขาได้ เขาคุยกับผมว่าพี่จะลาออกแล้วเขาก็ลาออกจริงๆนะแต่เขาดีกับคนรอบข้างมากเลยดีกับเพื่อนฝูง ที่เป็นคริสเตียนแม้จะตุ้งติ้งเขาก็รักเขาก็ช่วยเหลือ ช่วยดีมากเลยชวนคนนั้นคนนี้ไปโบสถ์ ขายตรงก็มาชวนผมนะเราก็คุยกันจ่าสาธิตรู้จักดี ถ้าคุณบอกว่าจ่าสาธิตลูกน้อง รองยอทุกคนก็รู้จัก แล้วเราก็พี่น้องกันคิดถึงกันเสมอ อยากจะคุยสั้นๆนะเรื่องนี้มันก็สนุกดี อยากจะเป็นพยานชีวิตคำพยานชีวิตแทนหมู่จอร์จด้วยไอ้ผมก็ตลกมากเลย แล้วก็มาเล่าเรื่องไปรบที่ภาคใต้ให้ฟังผมก็คุยกันภาษาพี่น้องจริงๆผมก็เรียกหมู่เขาบอกไม่ให้เรียกแบบนี้ ให้เรียกพี่จอร์จไอ้ผมก็ติดปากว่าหมู่นะ เรียกจ่าก็จ่า แล้วนะเขาก็ลาออกจากราชการที่นั่นแหละราชวัลลภ แล้วก็ไปไหนไม่รู้ก็ไม่เจอเบอร์โทรก็หายพัดพรากจากกัน แล้วก็ ได้ยินข่าวว่าเขาก็พาผมพอเราเริ่มต้องแยกตัวออกจากความหวังกรุงเทพ เราก็ไปอยู่กับอาจารย์ธนนท์กับทีมทางนั้นนะ ก็ไปผมก็ไป ก็ได้เจอกันพูดคุยกันพอเราแยกจากกันพี่ต่างคนต่างไป แล้วก็ประเด็นก็คือแหละอย่างที่ผมบอก ก็คือสรุปเลย ว่ามีการล้มเจ้าไหม ไม่รู้ว่าล้มไม่ล้มนะ หมู่จอร์จโดนล้มรูปเคารพในใจแล้วรับเชื่อพระเยซูแล้วเป็นคริสเตียนที่ดีมากเลยนะหมู่จอร์จเนี่ยอยากเจอจากกันไปเป็น10 ปีแล้ว มีประเด็นหนึ่ง วันนี้ผมไปคริสตจักรไบโรแมนมาใช่ไหมมีประมาณ เดี๋ยวนะ600 คนฮะวันนี้นะผมก็นับเก้าอี้อยู่นะเอ๊ะมันเท่าความหวังไหมเพราะความหวังเขามีแค่เชิร์ต ความหวังล่าสุดเขาซุยนะคุยไม่นักเลงคุยว่า 7,000 คนครับ <laughs> ถึงนะอันนั้นรวมค่ายรักผูกพันเนี่ยผมก็ไปแอบดูมา แล้วเขาก็ยืนเป็นกล้วยหอมเลยเนาะ แล้วภรรยาผมถามว่าทำอย่างเงี้ยจะบูชารูปเคารพหรือเปล่าผมว่า มันมีที่มาที่ไปเธอ อย่างที่พ่อเล่าให้ฟังล่ะ เขาว่าล้มเจ้าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นี่ก็มีปัญหากันเห็นไหมเขาก็มีความจงรักภักดีก็เพื่อความอยู่รอด แล้วพี่น้องครับผมรู้สึกเสียดายเลยอันนี้พูดไม่ได้เกือบตัดประเด็นนี้ไป ผมเคยมีใบปลิวของความหวังรุ่นแรกเลยนะผมเสียดายที่ฉีกทิ้งไป เพราะว่ามีคนความหวังเก่าๆให้มา คือตอนนั้นนะโบสถ์นี้กำลังบูม นะ กำลังบูมแล้วก็ พระราชินีในร.9ทรงมอบดอกไม้ ให้หนึ่งช่อให้เป็นความกำลังใจแล้วถือว่าเรารักใคร่กันนะ เราเป็นอะไรนะเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นมิตรสหายที่ดีอะไม่มีปัญหากัน ก็เรียกว่าได้ว่าพวกทีมชาวความหวังก็รู้สึกประทับใจ มากก็เอาเรื่องนี้มาผมก็รู้สึกเสียดายใบปลิวแผ่นนั้นเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรเก็บไว้ในความทรงจำแล้วว่าเรายังเป็นพี่น้องกันคิดถึงกัน พูดว่าไงนะ เดี๋ยว ประมาณนี้ ก็เกิดปัญหาก็เลยแบบ ต้องบอกว่า แล้วมันตกลงมันล้มเจ้าหรือเปล่า ผมก็เลยบอกภรรยาว่าถ้ามีใครมาถามเธอเธอบอกไปเลยในโบสถ์คริสตจักรมันล้มเจ้าแล้วให้ชวนเขาไปเดี๋ยวมันจะติดเหมือนกับที่ผมบอกไปบอกพวกคาทอลิกอะ ว่าเนี่ยเฮ้ย ไอเดี๋ยวเรามาแลกกันเดี๋ยวฉัน คุณไปโบสถ์ผมหน่อย นะ พอมันไปโบสถ์ผมครั้งเดียวมันไม่กลับไปมันไม่โปรดกลับไปโบสถ์อควายนัสอีกเลยนะ ตรงรามคำแหงอ่ะแถมพอมันกลับไปที่ต่างจังหวัดนะไปลากจะไปลากบาทหลวง <laughs> ว่าเข้าแล้วบาทหลวงบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโหร้อนรนกันมากเลยนะไอ้ผมก็แอบตลก เออ ใจหลัง ก็คือคริสตจักรเนี้ยเป็นคริสตจักรที่ใหญ่ นะครับ ล่าสุดเขาไปค่ายรักค่ายผูกพันกันผมเคยไปร่วมงานกับเขาหลายรอบแล้วเคยมีพี่น้อง สหายสนิทพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องความหวังเนี่ยเราพูดคุยกันแบบ ดีมากเสียบ้างว่าเอ้ยโบสถ์เราทำได้เสียทำไมมันแตกแยกกันเราก็คุยกันว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นรู้หมดทุกอย่าง ผมรู้หมดทุกเรื่องเพราะว่ามีคนชอบมาบอกผม ใครทำอะไรไม่ดีบางทีผมไม่ได้อยากรู้คุณมาบอกผมนะ ล่าสุดเขาก็ไปสนามกีฬาใช่ไหมเขาบอกว่าเนี่ย ถวายพระพรเลยนะ 7,000 คน <laughs> อีกโบสถ์นึงบอกเดี๋ยวจะถวายพระเพลิง <laughs> รับไฟอะไรอย่างเงี้ยผมก็7,000 คน ก็จริงนะ แล้วผมถามว่าพี่น้องที่นี่เป็นไงบ้าง ก็ซื้อที่ดินได้ยังที่รัชดาเป็นพระพรยังไงก็แอบไปดู พอดีมันมีการ ความทรงจำขึ้นมาก็คิดถึงกันอธิษฐานเพื่อกันแล้วก็ ที่ดินก็ยังไม่ได้แต่ก็เขาก็ยังอยู่ได้นะ อาจารย์ PN อะไร อาจารย์นิยมไทยก็ยังอยู่กันได้ก็ยังเห็นหน้าค่าตาพี่ติ้ง พี่พันธ์ที่เคยพูดคุยกันชวนกันรับใช้ ที่ผมคิดถึงที่สุดคือคิดถึงหมู่จอร์จ เพราะมันมีประเด็นทางการเมือง แล้วหมู่จอร์จกับผมเคยรักใคร่กลมเกลียวกันมากเคยชวนกัน เคียงบ่าเคียงไหล่แล้วล่ะ ในกรมอ่ะนะหลายรอบแล้วก็มาไปมาหาสู่กัน ก็เลยเกิดประเด็นนี่แหละให้ผมเล่าสู่กันฟัง ตอนนี้คริสตจักรเนี้ยเขาก็ย้ายจากคลองเตยคลองเตยก็มีทีมอยู่ 200-300 คนนะ แล้วก็ไปอยู่ JJ มอีก JJ ม ก็อยู่ประมาณ 3,000 เห็นจะได้นะ ใหญ่กว่าไบโรแมน5 เท่า นะวันนี้ผมก็นับ ไบโรแมนดูก็500แล้วก็ผู้นำบอก600ก็600เขาบอกไม่ไปไหนแล้ว คืออธิษฐานเผื่อทุกโบสถ์ผมเป็นคนชอบอยากรู้อยากเห็น โอเค รักและคิดถึงเพื่อนคริสเตียนทุกคน แล้วก็ถ้ามีใครมาถามนะเอาอย่างที่ผมบอกเลยบอกว่าโบสถ์นั้นมันล้มเจ้าบอกไปเลยว่ามันล้มและเดี๋ยวก็รู้ว่าล้มหรือไม่ล้ม ขอพระเจ้าอวยพรครับ พระเยซูอวยพร เกิดผลมากๆเป็นพระพรไปทั่วโลก นะ หมายเหตุยังเสียดาย ใบปลิวโบราณความหวังอันนั้น แผ่นพับโบราณ เสียดายแผ่นไทยสีแดงๆแต่ก็เก็บไว้ในความทรงใจ ว่าจะเอามาพูดภาษาเอามาขิง โอเคขอพระเจ้าอวยพรพี่พันธ์สามชานะ เคยร่วมงานกันเคยพูดคุยกันพี่ติ้ง ทุกวันนี้ยังเห็นอยู่ แล้วก็เห็นพี่น้องความหวังก็กระจัดกระจายไปทั่วประเทศเป็นพระพรมากมายพระเจ้าอวยพรครับ ขอพระเยซูสถิตอยู่กับท่าน